สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube และชาวแฟนเพจทุกคนนะคะ วันนี้นะจะมีเรื่องราวนะคะ คือจะเป็น ผลตอบแทนของหลายๆท่านนะคะ ที่จะได้เนื่องจากใครนะคะที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนาะก็เตรียมรับเลยนะคะ ซึ่งนะคะการเตรียมรับครั้งนี้นะคะ จะมีเงินรายเข้ามาจากไหนบ้างนะคะ จะเป็น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนาะ จะมีการจ่ายนะคะ ใครที่ถือบัตรแล้วได้แต่ละเดือนนะคะ บัตร 200 กับบัตร 300 นะ จะได้วงเงินที่ต่างกัน มีวันที่ไหนบ้างที่จะได้เงินนะคะ คือเราจะไปรูดของอะ อยากได้ของใช้อะไรนะ แต่ละอาทิตย์เราไปรูดเลยนะคะ ทุกๆวันศุกร์นะคะ ทุกๆวันศุกร์นะ กุมภาพันธ์นี้นะคะ กุมภาพันธ์นี้วันที่ 1 กุมภานะคะ ใครที่ถือบัตรอยู่นะ วันที่ 1 กุมภานะคะ เงินเข้านะ คนที่ถือบัตร 200 เงินจะเข้า 700 คนที่ถือบัตร 200 เงินจะเข้า 700 คนที่ถือบัตร 300 เงินจะเข้า 800 5 กุมภานะคะ 5 กุมภาบัตร 200 จะเข้า 700 บัตร 300 จะเข้า 675 บาทนะคะ วันที่ 12 กุมภานะคะ บัตร 200 จะเข้า 700 บัตร 300 จะเข้า 675 บาท วันที่ 19 กุมภาเช่นกันนะคะ บัตร200 จะเข้า 700 บัตร 300 จะเข้า 675 บาทนะคะ แล้วก็ 26 กุมภานะคะ บัตร 200 จะเข้า 700 บัตร 300 จะเข้า 675 บาท ซึ่งนะคะ รวมทั้งหมดที่จะจ่ายนะคะ เท่ากับ 3,500 บาทนะคะ ใน 1 เดือนนี้ ส่วนเดือนมีนาจะมีวันที่ไหนบ้างนะคะ จะมีวันที่ 1 ที่ 5 12 19 และ 26 มีนาเช่นกันนะคะ ซึ่งก็เหมือนกันอัตราการจ่ายนะคะ บัตร 200 จะจ่ายทุกๆวันศุกร์นะคะ เป็นจำนวนเงิน 700 บาท ส่วนบัตร 300 จะ จ่ายในเดือนแรกนะคะ 800 บาท และหลังจากนั้น 4 เดือน 4 อาทิตย์นะคะ 4 อาทิตย์ ไม่ใช่เดือนนะคะ ทุกๆนะคะ 4 อาทิตย์จะจ่าย 675 บาท เพื่อที่จะให้มันครบ 3,500 บาท ดังนั้นนะคะ ใครที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนาะ 1 อาทิตย์นะคะ เราก็จะไปรูดของนะคะ ใครที่ชอบช้อปปิ้งนะคะ ก็ อาจจะแบบโอ้สบายเลยนะคะ คือเต็มที่เลยนะคะ ในวันทุกๆวันศุกร์นะวันศุกร์คนเยอะไปวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ได้นะคะ เราไม่รีบนะคะ เราไม่เร่งเนาะ แต่ว่าก็ไปใช้สิทธิ์นะคะ ดังนั้นนะคะ ก็วันนี้มีข่าวฝากแจ้งนะคะ ว่าใครจะได้เท่าไหร่บัตรไหนจะได้เงินอย่างไรนะคะ ก็เอาไปรูดกันในวันที่ 1 กุมภาพันธ์วันที่ 1 กุมภาพันธ์ก็เดี๋ยวก็รวยแล้วนะคะ ใครที่ถูกรางวัลที่ 1 ก็อย่าลืมจ่ายด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ